แหมมีเล่นท่าด้วยปะ หันหน้ามาทางนี้ได้ปะ ไลฟ์สดเล่นอยู่ในเฟซ
อะไร
ไกลตายยัง
ได้เลย ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ก็ สู้ เพื่อครอบครัว
หนูลงในเฟซสู้เพื่อเมีย
ไม่ใช่พี่ทอยไม่ไปถ่ายฝั่งนี้วะฝั่งนี้ไม่เห็นนะ
เฮ้ย โอ้โหแม่งเหมือนยางระเบิด
เออเห็นก่อน
เหมือนน่องระเบิด
เออฝั่งนี้ชัดกว่าว่ะ ไลฟ์สดเล่นนะคะเดี๋ยวใครอยากดูตอนขึ้นเวทีเดี๋ยวตามไปที่ TikTok เหม่งปากดำสำรองนะคะ ช่องหลักไลฟ์ไม่ได้นะคะใช้สำรองอยู่ค่ะ 7,000 กว่าแล้วคนติดตามคืนเดียวลงคลิปวันเดียวคนติดตามขึ้นมา 7,000 กว่าแล้ว
พี่น่าจะขาตั้งกล้องมา
เออลืม FC ครับขอบคุณครับ พี่เหม่งจะตายแล้วครับ FC เฮ้ยทำไมเอามือจับเสา <laughs> ดูขาดูขา
ตัวช่วยตัวช่วย
ตัวช่วยแล้วครับ แชมป์แน่นี้พี่ปุ้มพี่ปุ้มสวัสดีค่ะ สมมติว่านี้ข้างหน้าเป็นพี่ปุ้มทำไง
ใช่
นี่ข้างหน้าเป็นพี่ปุ้มนะเป็นไงล่ะ นี่อันนี้ข้างหน้าเป็นพี่ปุ้มนะ สู้ๆครับเมงสวัสดีค่ะบางวัดสวัสดีค่ะฟิตจังพี่เมง
ครับสวัสดีครับวัดดีขาวด้วย สนใจเป็นสปอนเซอร์เปล่าซื้อเป้ามวยหน่อย สนใจเปล่าบังวัด
สู้ๆครับพี่ชาย
ซื้อเป้ามวยหน่อย
ฟิ
5,000เป็นสปอนเซอร์หน่อย
ตจัง ฟิตจังจานเหม่งจานเหม่งไม่ได้ฟิตค่ะแต่อาจารย์ดุค่ะหนูอาจารย์อยู่บนเวทีต้องซ้อมแบบเข้มงวดนะคะ นี่ดีครับพี่ปุ้มสวัสดีค่ะ พี่เหม่งอะไม่ได้ฟิตหรอกค่ะแต่อาจารย์ดุนี่ไอแอนบอกว่าอ่อยให้บ้างก็ได้จะอ่อยยังไงอ่ะพี่เอ็มพาราไดซ์ขิงพี่เหม่งไว้เยอะมากเลยเนี่ย <laughs> จะต่อยแต่พี่เหม่งคนเดียวเลยอ่ะพี่เอ็มอ่ะ FC พี่เหม่งครับอ๋อฟุกสวัสดีฟุกซ้อมที่ไหนครับซ้อมที่ค่ายทนายไผ่เมืองแกลงค่ะไหวเปล่าพี่บังถามบางวัดถามไหวเปล่า
ไหวครับผม
พอ
สนใจเป็นสปอนเซอร์ว่าเพื่อนวัด สนใจว่าบังวัด 5,000 ลงเฟซบุ๊กเลยไปรับเป้าด้วยตัวเองเลย 5,000 บาท เป้าเตะคู่หนึ่ง สนใจไหมครับ FC
เขาบอกว่าถ้าข้างหน้าเป็นเมียพี่เหม่งพี่เหม่งจะทำท่าแบบไหนครับ
เอ้ย
<laughs> ล่าสุดหน้าแตกแล้วค่ะ ลงนวมวันไหนครับพี่ยังไม่กำหนดค่ะต่อยวันไหนยังไม่กำหนดนะคะเดี๋ยว18นี้จะแจ้งนะคะกำหนดวันต่อยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะเสียงพี่ยังไม่ค่อยปกตินะทุกคนเสียงจะแหบๆหน่อยนะ
เจ็บต้องทนไม่คนพื้นที่เว้ย
นี่
อย่าได้ ความเจ็บที่เกินทนจะหลอมคนให้เป็นพลัง
แกฟิตแบบนี้เขาถอนตัวกันหมดแล้ว <laughs> พี่ปุ้มบอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ดูเป็นไงเป็นไง
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ย อันนี้มันกระเทยหรือเปล่าโอ้ยอะไรนะ สู้ๆครับขอบคุณครับ มึงไม่โทรหากูเลยเจ๊อาร์ม มึงเดี๋ยวกูโทรหากูไม่ว่างจริงเมื่อวานกูทำงานยันเช้าเลยคลิปมันเยอะ
แอปเซอร์ ไม่ไหวแล้ว
อ่อยให้หน่อย
โหเหนื่อยเยอะที่ผาย
อ่อยบอได้เด้อเธอไปบอกสามีเธอก่อนนะแอนผัวเธอวิ่งแต่ตี
เช้าเหนื่อย
1ล่าสุดส่งคลิปมาท้าพี่เหม่งอะ <laughs> เอาใจช่วยครับขอบคุณครับมาแล้วครับพี่เหม่งสวัสดีครับ
จัดแน่ จ้าสวัสดีจ้า
พูดมากไม่ได้นะทุกคนมันเหนื่อยยิ่งพูดมันยิ่งเหนื่อยนะ
ขายสปอนเซอร์หน่อยแล้ว ซื้อเป้ามา
อันนี้ชุดซ้อมชุดที่ใช้ในการซ้อมนี่มาจากพี่เบลเลสซิ่งนะคะตอนนี้ค่ะสปอนเซอร์นะสปอนเซอร์ซื้อเป้านะคะซื้อเป้าเตะเป้าคู่หนึ่งนะคะ 5,000 บาท
เป้าคู่หนึ่งเป้าคู่หนึ่ง เป้าฟรีเลย 5,000 บาท
จานเหม่ง number one เบาบ้างพี่เหม่งโอเคถ้าใครสนใจเป็นสปอนเซอร์ทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่เหม่งไปรับเป้าด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ถ่ายรูปแท็กลง Facebook ให้นะคะเผื่อใครสนใจนะ เพราะว่าค่ายที่เรามาซ้อมอ่ะเราไม่ได้เลือกแบบว่าค่ายในเมืองนะคะอันนี้คือเป็นค่ายแถวบ้านทรายเลยก็จะมีน้องๆนะที่ต่อยมวยอยู่นี่นะคะ
จีบเอาจีบเอา สปอนเซอร์
หุ่นดีมากเลยขอบคุณค่ะพี่เหม่งร่างนักมวยเลย <laughs> ตัวออกใจใหญ่ๆหน่อยนะ
เมื่อก่อนอ่ะพี่บอกให้เลยตีพี่ไม่ต่อยพี่ตกนี่ออกอย่างนี้
วะ
แล้วพี่มากลายเป็นผู้ชายทีหลังไงพี่เลย
น่าเกลียดมากเลย
เมื่อก่อนไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย
สวัสดีคนเข้าใหม่ด้วยค่ะ ตอนแรกสายว่าจะไปถ่ายตอนวิ่งไม่ไหวนะเสียงลมมันดังก็เลยไม่ได้ไลฟ์ตอนวิ่ง
โอ้ยโดนไม่อยู่เลยครับ
พี่ต้อมถุยสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
หูยเป็นไงหูยอ่ะ พี่สูง
บอกเลยซ้อมเยอะ
พี่แมงสูง180ค่ะ
180ครับ
ฟาร์มหล่อไม่รู้นะคะแต่ฟาร์มดำไม่เป็นรองใครแน่นอนเอ้ยไม่ใช่เหรอ FC โคราชครับสวัสดีค่ะพี่เหม่งถ่ายรายการครั้งหนึ่งหมดกี่ EP ครับไม่แน่ใจนะคะทุกคนน่าจะมา 7-8 ทุกคนวันนี้5 โมงรายการโค้กซีโร่ลง EP ที่ 6 แล้วนะคะฝากติดตามช่องพี่โค้กด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตาม YouTube ของพี่เหม่งเองนะคะช่องเหม่งปากดำนะคะทุกคนพรุ่งนี้จะมีคลิปแรกออกมาให้ดูกันแล้วนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube เหม่งปากดำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปหน้าไม้เลยคลิปที่เป็นประเด็นใน TikTok นะคะที่มียอดวิว
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้5 โมงเจอกัน
4.6 ยอดวิวเท่าไหร่นะ 4.6 ล้านวิวเนาะนะ
4.6 ล้าน 4.7 แล้ว
4.7 ล้านวิวนะคะคลิปที่มีปัญหาในคลิป TikTok นะคะแต่ว่าเราไม่สามารถเฉลยใน TikTok ได้นะพี่เหม่งเลยต้องลงทุนสร้างช่อง YouTube แล้วก็ประดิษฐ์ของขึ้นมาจริงๆนะคะทุกคน
ทำเสร็จแล้วนะครับ
ทำเสร็จแล
ทำเสร็จแล้วใช้ได้จ้ริงด้วยแล้วก็มาดูกันในช่อง
ว
YouTube เหม่งปากดำพรุ่งนี้5 โมงเย็น
พี่ปุ้มเจนเซ่นต่อยด้วยแล้วครับใช่ค่ะเพราะว่าทางค่ายเขาต้องการเพิ่มอีกคู่นึงเนาะแล้วพอดีพี่
ฝากติดตาม
EP พี่ปุ้มน่าจะออกต่อพี่เหม่งนะคะทุกคนพี่ปุ้มสัมภาษณ์แล้วนะคะพี่เหม่งลง YouTube บ่อยๆนะโอเคค่ะจัดให้ ต้องอยู่ที่ยอดวิวนะทุกคนถ้ายอดวิวเกินแสนทุกวิวเนี่ยสปอนเซอร์เข้าดีไซน์ก็ลงให้แบบวันเว้นวันนะแต่ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันดูอย่างเงี้ยมันยอดวิวไม่เยอะเราก็ลงงานบ่อยไม่ได้นะคะทุกคน เอาไหมลูก
เมื่อตอนซ้อม
นี่นักมวยหน้าหล่อของค่ายนี้นะครับ
พันมือ ไม่ใส่ยางว่าตอนซ้อม
อันนี้นักมวยหน้าหล่อประจำค่ายนะน้องตะนะครับ เสือตะ
ขวากินยางนะครับบอกให้นะครับ
ลูกขุนวิเศษ
เห็นหน้าอ่อนนี้ครับตีหนักนะครับพี่บอกให้ เอา
สวัสดีค่ะสวัสดีคนเข้าใหม่ด้วยค่ะนี่เดี๋ยวพี่เหม่งจะเตรียมตัวขึ้นซ้อมบนเวทีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะลงละเดี๋ยวจะลงนวมละ
อะไรโอ้โหถอดรองเท้าไม่รอด
ถอดถุงเท้ายังไม่มีแรงเลยทุกคนคิดดูจะไหวไหมเนี่ย พี่ปุ้มเอาตีนเขี่ยขาหนูว่าน่าจะล่วงแล้วพี่เหม่งอะด้วย
โอ้ย
ห้อย
ไม่เอาเลย
ห้อยเขาอะ ผมนี่ติดตามตั้งแต่สร้างช่องเลยขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่
ครับผม
ขอบคุณนะคะฝากแชร์ด้วยนะคะพี่ฝากแชร์ช่องด้วยนะบางคนยังหาช่องไม่เจอนะคะแต่ตอนนี้น่าจะหาเจอแล้วแหละเพราะว่าวิวมันขึ้น 20,000 กว่าแล้วทุกคนคลิปเปิดตัวคลิปแนะนำตัวไปนะคะ พี่ <laughs> ปุ้มขำบอกพี่ปุ้มเอาตีนเขี่ยก็ล้มเลยดูสภาพดิ
ไม่ไหวเลย
<laughs> ไม่ไหวเลย
โอ้ยแย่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  ตอนนี้ยังสายแย่แน่ ไม่ไหวไม่ไหว
เนี่ยใครอยากเห็นนะคะเนี่ยในคลิปที่พี่เหม่งพูดถึงนะปุ้มเจนเซ่นนี่คือคนนี้นะคะนะที่ถ่ายรูปคู่อยู่นะที่มาดูไลฟ์สดอยู่นะคะ add เฟซไปได้ทุกคนฝาก follow ฝากติดตามพี่ด้วยนะคะ อันนี้อุปกรณ์ที่ใส่อยู่นะคะเป็นของเสี่ยเบลเลสซิ่งนะคะเป็นคน
พี่เบลครับ
เสี่ยเบลเป็นคนเสี่ยเบลเป็นคนออกค่าอุปกรณ์ในการซ้อมให้นะคะ
พี่เบลให้มา ใครสนใจนะบอกเลยนะขาด
ต
5,000
อนนี้ยังขาดงบอีก 5,000 อันนี้ไม่ได้เป็นของใช้ส่วนตัวนะคะก็คือซื้อของเข้ามาในค่ายนะคะเอาไว้ให้พี่เหม่งซ้อมเองด้วยแล้วก็น้องๆซ้อมเองด้วยนะคะพี่เหม่งเคยอยู่อินธรรมระซอยอะไรซอย29จ้า
29ครับเฮ้ยทำไมผ้าสั้น
ผ้าไม่สั้นเธอพันเยอะหรือเปล่า
ผ้าสั้น
ผ้าไม่ถึงคาดไม่ถึงเลย เฮ้ยทำไมเธอพันนิ้วนั้นน่ะจะเจ็บนิ้วนะนิ้วกลางอ่ะพันออกเลยทำไมพันงั้นน่ะพันแค่นิ้วชี้ เดี๋ยวเจ็บมันล้างเกิน เจนเซ่นซ้อมอยู่สระบุรีนะคะนี่ให้พี่เหม่งเจอกับพี่ปุ้มเฮ้ยเอาไว้รอบชิงได้ปะเอาไว้ให้อะไรได้ปะทุกคน เอาพี่ปุ้มไว้คนสุดท้ายได้ไหมคะ ผมอยู่อินธรรมระ59อ๋อ
โอเคสวัสดีเด็กอินทามระด้วยจ้า ดีด้วย
ผ้าพันนี้มันอย่างดีเลยว่ะนะที่พี่เบลลงทุนให้น่ะแต่มันสั้นใช่ไหมแต่อย่างดีเลยแต่อย่างดีเลย
มันสั้นมันสั้น นิดเดียว
สวัสดีค่ะทุกคนคอมเมนต์ของเหม่งปากดำสำรองนะคะทุกคนช่องหลักพี่เหม่งยังใช้ไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ช่องปลอมนะทุกคนแต่เป็นช่องสำรองนะคะผู้ติดตามอยู่ประมาณ
โรบล็อกจ้า
7-8 พันนะคะเพิ่งทำเมื่อวานนะคะ เพิ่งทำเมื่อวานเลย เดี๋ยวเข้าไปดูในไลฟ์สดช่องได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะเดี๋ยวฝากทุกคนตามเข้าไปใน TikTok ด้วยนะคะช่องเหม่งปากดำสำรองนะคะทุกคน FC จากแกงครับสวัสดีครับอุ้ยน้องเด็กบ้านเพียวบ้านเดียวกับพี่เลย สวัสดีครับนี่พี่เหม่งก็ซ้อมอยู่แกงนะ
เมื่อกี้เจอ FC คนหนึ่งตกใจเลย
พี่ราชันสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ หมันอีหยังหมันวะ อีหยังวะ หมันคืออีหยังวะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ข้าวมันไก่
ก่อนแล้ว
เออเชิ
ไม่ได้กินข้าวไง
ญจ้าพุงสวัสดีเสี่ยเบลด้วยนะคะสวัสดีค่ะนี่นะคะอุปกรณ์มวยค่ะพี่เบลนี
แต่ว่าขาดเป้าคู่หนึ่งเพื่อน
่ พี่เบ ลคะตอนนี้ขาดเป้าซ้อมที่ค่ายอ่ะเพราะว่าที่หนูมาซ้อมเขาไม่ใช่ค่ายใหญ่ไงเขาเป็นค่ายแบบเนี้ยก็คืออันนี้เจ้าของค่ายนะคะเขาแบบว่าให้น้องๆมาซ้อมฟรีนะอุปกรณ์ที่ค่ายเงี้ยหนูอยากช่วยเหลืออุปกรณ์ที่ค่ายค่ะพี่เบล
ของค่าย ชำรุดแล้ว 5,000เพื่อน
ขาดเป้าซ้อมคู่อีก 5,000 บาทนะคะตอนนี้เป็นเป้ามาตรฐานเลย ผ้าใบเดี๋ยวหนู
ขาดครับเสี่ยเบลขาด 5,000 ครับเพื่อนตอนนี้
สวัสดีค่ะ พี่เหม่งกลัวพี่เอ็มพาราไดซ์แกฟิตมาก
ขาด 5,000
FC ปากเกร็ดนนทบุรีครับซิปแพคเป็นชั้นเลยผมเลยโอเคพี่เบลเธอพี่เบลเป็นสปอนเซอร์ต่อ
เอาละครับฉายมาที่เลย
ขอบคุณเสี่ยเบลด้วยนะคะโอเค
วันนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับเจเบลเรซซิ่งนะครับที่ให้เป้ามา1คู่นะครับสำหรับค่ายวันนี้นะครับ ผมจะตั้งใจซ้อมให้เต็มที่นะครับเดี๋ยวผมจะ ไปโพสต์ในเฟซด้วยนะครับว่าถ้าผมชนะในครั้งนี้นะครับเจเบลนะครับผมมีโอกาสเดี๋ยวขอถอดมงคลให้ผมหน่อยเจเบล
โอเค พี่เบลขอบคุณมากนะคะโอเคโอ้ยได้แล้วนะคะเป้าซ้อมนะ 5,000 บาทนะคะขอบคุณมากนะคะพี่เบลขอบคุณเนี่ยเพราะว่าพี่เบลไม่ได้ช่วยพี่เหม่งมีน้องๆเนี่ยได้ใช้เป้าซ้อมกันด้วยนะคะ พี่เบลอันนี้ขออนุญาตแท็กหน้าเฟซได้ไหมนะพี่เบลไม่เคยให้แท็กหน้าเฟซเลย
ขอแท็กหน่อยเพื่อนเบล
ขอแท็กหน่อยพี่เหม่งบอกว่าขอแท็กหน่อยนะคะ
ขอแท็กหน่อยขอแท็กหน่อยขอแท็กเบลเลสซิ่งหน่อย
เชียร์อยู่เพื่อนขอบคุณค่ะ
โอเค
พี่เบลอนุญาตให้แท็กไหม
อนุญาตเปล่าต้องถามเซเบลก่อนเพราะว่าเซเบลเขาทำธุรกิจหลายอย่าง
พี่เบลอ่ะหนุนอยู่เยอะนะเนี่ยให้มาหลายบาทแล้วนะแต่ไม่ชอบออกสื่อเลยอ่ะ
เซเบลนะครับขอบคุณมากเพื่อน
เดี๋ยววันต่อยนัดแรกเนาะ ต่อยคู่แรกนัดแรกพี่เบลว่างมาถอดมงคลให้พี่เมงหน่อยนะคะ
เดี๋ยวผมนัดไปอีกทีครับเซเบล เดี๋ยวนัดไปอีกทีหนึ่งผมอยากให้เพื่อนมาถอดมงคลมากเลย
ขอบคุณมากๆนะคะ
เพราะเพื่อนที่ให้เป็นคนที่ให้โอกาสคนมากผมขอบคุณมากเพื่อน เต็มที่ เฮ้ย ได้แล้วครับเป้าพี่น้องหนึ่งคู่
โอเค
ขออนุญาตขึ้นเวทีก่อนไปวอร์ม
ทุกคนคะเดี๋ยว ดูในนี้แหละพี่เบลจะได้ดู โอเคพี่เบลบอกว่าแท็กได้แต่ว่าไม่ให้เอ่ยชื่อนะในเฟซอ่ะเขาไม่มีใครรู้ว่าเป็นเขาก็คือแค่ขอบคุณเสียแค่นี้พอแล้วโอเคนะเฟซโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เบลขอบคุณนะคะ
ได้เพื่อนได้เพื่อนจัดไป
โอเค ตอนแรกทรายว่าทรายจะไป TikTok นะแต่เดี๋ยว TikTok ทรายใช้อีกเครื่องในไลฟ์อ่ะเพราะว่า FC ในนี้อยากดูตอนซ้อมด้วยอยากดูในกล้อง Facebook ด้วยพี่เบลจะได้เห็นด้วย พี่เหม่งเน็ตแตะเจาะเน้นเฮ้ยอันเนี้ยทำไมให้เตะแต่พี่เอ็มวะไปมีปมอะไรกับพี่เอ็มมาปะเนี่ยตกลงต่อยที่เวทีไหนครับราชดำเนินค่ะราชดำเนินค่ะ พี่เหม่งเป็นคนระยองเหรอคะไม่ใช่ค่ะแฟนพี่เหม่งเป็นคนระยองค่ะซ้อมเยอะๆครับขอบคุณค่ะ แชมป์เป็นเป้าให้พี่เขาหน่อย เอ้ยเขาบอกแชมป์เป็นเป้าให้พี่เขาหน่อยพี่สภาพมันอะพี่เหม่งเขียวก็น่าจะล้มแล้วมั้ง รายการใหญ่เลยนะครับต่อราชดำเนินใช่ค่ะรายการใหญ่นะคะเป็นของกาลครั้งหนึ่งไฟติ้ง เสีย ค่ายอะไรนะสิงห์มาวินเนาะ สิงห์มาวินเป็นคน พี่หนึ่งสิงห์มาวินนะคะ เป็นคนจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะทุกคนรายการค่อนข้างใหญ่ต่อยวันไหนครับยังไม่มีกำหนดนะคะพี่ นี่อ่ะอันนี้เราดูน้ำจิ้มก่อน นี่อันนี้มวยช่อง7นะทุกคนค่ายเล็กแต่นักมวยใจไม่เล็กนะคะอันนี้ต่อยช่อง7นะคะ พี่เอ็มแกบอกใครก็ได้ ใช่ใช่พี่เอ็มเขาศัตรูเยอะนะคะตอนนี้ท้าทุกคนเลย
ไม่เดี๋ยวเขาโทรมาถามแล้วว่าราคาอะไรพี่
ต้องบอกราคานะแม่เขาให้เราไม่ถูกเดี๋ยวเขาจะโทรมาถามวันที่18แล้วก็หนูคิดค่าซ้อมให้วันละ500ให้มือเป้าอ่ะ แล้วก็เฉลี่ยไปเดือนหนึ่งประมาณ30วันก็ 15,000 และ คู่ปั้มเดี๋ยวตั้งหากค่ะ คู่ปั้มคือใครอ่ะคู่ปั้มเดี๋ยวเอาพี่แชมป์มาปั้มอ่ะ
เดี๋ยวพงก็จะมาช่วยเลย
ไม่มีปัญหาถ้างั้นก็เสนอไป 20,000 ก็ได้ค่ะเพราะว่าคู่ปั้มหนูจะใช้แค่ประมาณอาทิตย์สุดท้ายก่อนต่อยหนูอยากให้ร่างกายแข็งแรงก่อนเงี้ยหรือว่ายังไง
เขาบอกเขาไม่ได้คิดอะไรกันเขาจะมาช่วยปั้ม
ใช่เสือตาเปล่าครับใช่ค่ะอาจารย์เคได้ชูคู่ชกยังครับ ยอดมวยคลองไผ่ปะทะยอดมวยเขาบิน <laughs> พี่เหม่งดูอ้วนขึ้นไหมคะเจ๊ใช่ค่ะพี่เหม่งน้ำหนักขึ้นค่ะ พี่เหม่งน้ำหนักเท่าไหร่ครับ80ครับพี่เหม่งจะส่งของให้ผมยังครับเอ๊หนูแชมป์ของพี่ส่งไปเมื่อวานแล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็นเสื้อรุ่นพี่เหม่งอะรอหน่อยนะคะเพราะเดี๋ยวต้องขึ้นไปเอาที่พี่เอ็มพาราไดซ์นะคะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องเช็คนะคะถามพี่ในนี้พี่ไม่รู้นะต้องดูในสมุดเช็คของนะคะ
ใช้กับอะไรด้วย
ใช่เสือตะค่ะ
4 วันต่ออาทิตย์2 เดือนนะพี่ เท่ากับวันละ500ผมคำนวณมาแล้ว
เพราะว่าถ้าเราไม่เสนอเขาไปเขาจ่ายให้เราไม่ถูกพี่ต้องคุยกับเขาเลยว่ายอดเท่านี้เท่านี้เขาไม่ได้ซีเรียสยอดเสนอเขาไปเลย ไม่เกี่ยวค่ะเพราะว่าทุกไม่ได้เราต้องเรียกไปเราต้องเรียกไปไม่เขาจ่ายเราไม่ถูก เตะให้ไส้แตกเลยพี่เหม่งสู้ๆเขาบอก เดี๋ยววันที่18หนูจะรู้รายละเอียดเยอะกว่านี้หนูไปเจอเขาอะแล้วเดี๋ยวหนูโทรหาพี่เบียร์ก็ได้ ใช่ให้คู่ปั้มกับมือเป้า พี่เบียร์จัดแจงแล้วกันพี่เบียร์เรียกมาพี่เบียร์ก็จัดแจงให้เขาดิ้ง รอเสื้ออยู่นะครับโอเคค่ะเสื้อ OVP อ๋อแบงค์ พี่รู้แล้วแบงค์เดี๋ยวพี่ส่งให้วันจันทร์พี่รู้แล้วเพราะว่าเสื้อรอร้านเขาส่งมาให้ค่ะขอโทษทีนะแบงค์นะ ร้านเขาไม่ได้ส่งยิงตรงไปที่หนูเขาส่งผิดมาที่พี่ พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วขอโทษทีลูกขอโทษที พี่รู้แล้ว เดี๋ยววันจันทร์พี่จัดส่งให้นะเอขับเลิฟสู้ๆขอบคุณค่ะพี่ นี่ดูไปงานตัวเล็กทรงพลัง อันนี้น้องน้ำหนัก59นะ นี่ดูเด็กน้ำหนัก59ดิ ไปก่อนครับพี่เหม่งครับ EP พี่เหม่งมาแล้วโอเคครับ พี่เหม่งอายุเท่าไหร่พี่เหม่ง38ค่ะ เธอพยายามเดินเดี๋ยวขามันนั่นเดี๋ยวขามันตาย สมมติข้างหน้าเป็นเขาเธอทำไง <laughs> รักกูแหละดูออก รักกูมากเลย ได้เลยค่ะพี่ผมว่าเออใช่ใช่พี่ขอโทษพี่ขอโทษลูกร้านเขาส่งผิดส่งมาที่พี่เฉยเลย แล้วพรุ่งนี้ไอ้นี่มันหยุดอะ ปอนอมันหยุดโอเคขอโทษทิ้งลูก ไม่ทราบว่าคุณอร่อยไหมครับคุณแชมป์ครับ อร่อยมากชิมอุ้ยน้ำจิ้มอร่อยไหมนะอุ้ยมึงราดน้ำจิ้มซะเยอะเชียว แฉะหมดเลยมึงราดน้ำจิ้มมึงราดน้ำซุปอะ FC ตลอดเลยครับสวัสดีครับบอยสวัสดีลูกสวัสดีน้องชาย แชมป์เดี๋ยวเอาเครื่องพี่ไลฟ์ใน TikTok ให้หน่อยนะ เข้าสองกล้องเลยเพราะในเฟซเขาบางคนไม่ได้เล่น TikTok เดี๋ยวพี่เหม่งจะลงนวมแล้วนะทุกคน พี่เหม่งจะลงนวมแล้วนะคะ
ได้ครับ
อ๋อไปเตะกระสอบก่อนใช่ไหม เธอเตะกระสอบก่อนใช่ไหม โอเค
เริ่มพร้อมกันหยุดพร้อมกันนะเหม่ง เหม่งเริ่มพร้อม
โอเคสวัสดีค่ะพี่ดุล
กันนะเหม่ง เตะกระสอบอ่ะ ไม่ใช่หมายถึงว่าเข้ากระสอบอะเวลาจับพร้อมกันอะ พอถึงเวลาพอนี้เสร็จจะได้สลับขึ้นมา
อ๋อ
เดี๋ยวตาพอตาเริ่มเตะเป้าเหม่งก็เตะกระสอบพร้อมกันเลย
โอเค
มันจะได้สวนกันพอดีพอเสร็จเหม่งก็เลย
นี่เจ้าของค่ายผู้ใจดีนะคะทนายไผ่
ครับผม
นี่ไม่คิดค่าซ้อมไม่ใดๆเลย
จะได้ไม่มันจะได้ต่อเนื่อง
ซ้อมที่ไหนครับเจ๊อยู่สุขไพวันหนู จานเหม่งเจอใครครับยังไม่ได้จับฉลากจ้า
ใครก็ได้ครับ
มีแต่คนบอกให้เธอจัดการเอ็มพาราไดซ์หน่อยอะมีแต่คนหมั่นไส้พี่เอ็มเฮ้ย พี่เอ็มนี่มันสร้างโจทย์เยอะนั่นน่ะ
ตัวมันดี แต่ไม่ค่อยรับแค่นั้นแหละ
เตะลูกไหนคะ พี่เบียร์เตะลูกไหน
ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยเธอ
บอลเอาเก้าอี้ออกไอ้บอลเอาเก้าอี้ออก
พี่เหม่งต่อยกับเอ็มพาราไดซ์ใช่ไหมครับอ๋อเปล่าค่ะในคลิปเป็นท้าเล่นตลกตลกเหม่งเวลาต่อยคิดถึงหน้าเมียไว้เพื่อละอุ้ยพี่ดุลไม่ได้นะคิดถึงหน้าหนูไม่ได้นะ เดี๋ยวก็สอบแตกนะ เธอไม่ต้องรีบเตะค่อยๆเตะบิดขา
เม่งลองเวลาเม่งเตะ คือ เม่งเตะเก่งๆอ่ะ เก่งแบบไม่ปล่อยธรรมชาติว่าเตะ เตะธรรมชาติที่เตะ ธรรมชาติคือเม่งแบบหมุนหมุนเนี่ยหมุนเกินไปฮะมันไม่ปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยไปแล้ว
เราปล่อยธรรมชาติเราบิดตัวลุกเตะ
นี่ต้องตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเวลา เขากลับไปเขาบอกเขาจะยิงแบบโรนัลโด้นะเล่นกล้ามขา กลับไป
สวัสดีค่ะ
ได้บอล
ถ้าปล่อยสุดแรงมันจะเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ขาไปหน้าเลยเฮ้ย ขาไปหน้าอีกเออเอียงเออ ไปลูก ลงอีกเฮ้ย ลงอีกเออนั่นแหละ
เตะปั้มนี้เตะแบบนี้
เตะฟาร์มขา
แข้งอ่ะใช้แข้งเตะอ่ะจะโดน
แบบนี้ใช่ไหมแบบเตะไหมแล้วก็ฟาร์มมาเธอบิดตัวแล้วฟาร์ม ลง
อย่างงอเข่าใช่ไหม
แชมป์เสร็จยังกูจะเตะกระสอบทรายเล่นมั้งละ บิดเอวเธอ นะบิด เสร็จยังไปถือต่อที จะเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ทุกคนเดี๋ยวทรายลงไลฟ์ก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปเจอกันใน TikTok ดีกว่านะคะ TikTok เหม่งสำรองนะคะเดี๋ยวทรายมาใหม่